สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีเอกสารราชการฉบับหนึ่งมาดูกันครับ ชื่ออาจจะยาวนิดนึง ประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและหลักสูตรการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ เอกสารนี้เนี่ยออกมาในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนา หกสี่ แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ มันเหมือนเป็นภาคขยายของกฎกระทรวงปี หกสอง นะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้ วันนี้เราจะไม่ได้แค่อ่านให้ฟังนะครับ แต่จะมาเอ่อมาคุยกันว่าทำไมมันต้องมีกฎพวกนี้ แล้วใครล่ะที่ต้องรู้ แล้วการอบรมที่ว่าเนี่ยมันต้องเป็นยังไง แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องเออความปลอดภัยในที่อับอากาศบ้าง
หรือว่าคนที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างนอกเนี่ยต้องมีความรู้มีทักษะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีวิธีคิดที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มันเอ่ออาจจะร้ายแรงได้ในพื้นที่แบบนี้นะคะ เป้าหมายก็คืออยากให้มีระบบความปลอดภัยที่มันทำได้จริงค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นมาเริ่มกันเลย ใครบ้างครับที่ประกาศนี้บอกว่าต้องอบรม ดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่คนที่ลงไปทำงานข้างในใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ในข้อ สอง เนี่ยระบุชัดเลยค่ะว่ามี สี่ กลุ่มหลักๆ ที่นายจ้างต้องจัดอบรมให้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้อนุญาตค่ะ คนที่แบบว่าเซ็นอนุมัติให้เข้าไปทำงานได้ สอง ก็คือผู้ควบคุมงาน คนที่คอยดูหน้างานตอนนั้น สาม คือผู้ช่วยเหลือที่อยู่ข้างนอก คอยดูคอยช่วยถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ สี่ ก็คือตัวผู้ปฏิบัติงานเองเลยค่ะ คนที่เข้าไปทำงานข้างในค่ะ เรียกได้ว่าครบทั้งวงจรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อบรมครั้งเดียวนะคะ ยังมีเรื่องเออการอบรมทบทวนด้วยที่ต้องทำเรื่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยรายละเอียดกันอีกทีในข้อ สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะว่าถ้ามีการเปลี่ยนงานหรือว่าไปทำในที่ใหม่ที่มันอาจจะเสี่ยงกว่าเดิม ก็ต้องมีการเอ่อฝึกอบรมภาคปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยก่อนจะเริ่มงานใหม่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนสร้างเป็นเครือข่ายความปลอดภัยเลย ตั้งแต่คนคิดไปจนถึงคนทำงานจริง ๆ แล้วเอ่อถ้านายจ้างเขาอาจจะแบบว่าไม่สะดวกจัดเอง ไม่มีคนไม่มีอุปกรณ์พออะไรแบบเนี้ยมีทางอื่นไหมครับ
มีทางออกค่ะ ข้อ สอง วรรคสามเขาก็เขียนไว้ชัดเจนค่ะว่านายจ้างเนี่ยสามารถส่งคนทั้ง สี่ กลุ่มนี้ไปอบรมกับหน่วยงานข้างนอกได้ แต่ว่าต้องเป็นนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบเอ็ด นะคะ ก็คือหน่วยงานฝึกอบรมที่กรมสวัสดิการเขาให้การรับรองแล้วนะคะ ซึ่งหน่วยงานผู้นี้เขาก็ต้องจัดอบรมตามหลักเกณฑ์ในประกาศนี้เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้การจัดอบรมเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เอ่อเรียกมานั่งฟังเฉยๆ แน่ ๆ ใช่ไหมครับ ดูเหมือนว่ากระบวนการมันจะมีขั้นตอน มีข้อกำหนดที่ค่อนข้าง เอ่อชัดเจนพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ ข้อ สาม เนี่ยวางกรอบไว้ค่อนข้างรัดกุมเลย เพื่อให้การอบรมมันมีคุณภาพแล้วก็ตรวจสอบได้นะคะ หลักๆ เลยเนี่ยผู้จัดไม่ว่าจะเป็นนายจ้างเอง หรือหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตก็ตามนะคะ ต้องทำตามนี้ค่ะ อย่างแรกเลยต้องแจ้งกำหนดการ รายละเอียดหลักสูตร แล้วก็รายชื่อคุณสมบัติวิทยากร ให้กรมสวัสดิการทราบล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วันทำการค่ะ จะไปยื่นเองหรือว่าจะแจ้งผ่านระบบ e-service ของกรมก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้อ สอง ผู้เข้าอบรมเนี่ยต้องเข้าอบรมเอ่อครบเต็มเวลาตลอดหลักสูตรเลยนะคะ จะขาดไม่ได้เลย สาม คือต้องมีเอกสารประกอบการอบรมให้ผู้เข้าอบรมด้วย เนื้อหาต้องครบถ้วน สี่ ต้องมีการวัดผล มีการประเมินผลด้วยค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเข้าใจจริงทำได้จริง แล้วก็สุดท้ายเลยคือต้องออกหลักฐาน หรือใบรับรองให้คนที่ผ่านการอบรมค่ะ ในใบรับรองก็ต้องบอกรายละเอียดครบเลยนะคะ เช่น ใครจัด ชื่ออะไร เลขที่ใบอนุญาตอะไร ถ้ามี ใครผ่าน อบรมหลักสูตรไหน อบรมที่ไหน วันที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องมีลายเซ็นผู้มีอำนาจด้วยค่ะ
อืม ดูเป็นระบบที่แบบว่าต้องการความรับผิดชอบ ตรวจสอบย้อนกลับได้ชัดเจนเลยนะครับ เอ๊ะ แล้วเรื่องจำนวนคนในการอบรมล่ะครับ ได้ยินว่ามีจำกัดด้วยทำไมล่ะครับ
มีจำกัดค่ะ ข้อ สี่ กำหนดไว้เลย เหตุผลหลักๆ ก็เพื่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วย อย่างภาคทฤษฎีเนี่ยเขากำหนดไว้ไม่เกิน สามสิบ คนต่อห้องนะคะ ต่อวิทยากรอย่างน้อย หนึ่ง คน แต่ว่าภาคปฏิบัติ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ต้องดูแลใกล้ชิดมากๆ เขากำหนดไว้ไม่เกิน สิบห้า คนค่ะ ต่อวิทยากรอย่างน้อย หนึ่ง คนเหมือนกัน ก็เพื่อให้วิทยากรเขาดูแลได้ทั่วถึงจริง ๆ ให้คำแนะนำได้ประเมินได้ทุกคน โดยเฉพาะตอนฝึกอะไรที่มันอาจจะเอ่อมีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เรื่องสถานที่ฝึกภาคปฏิบัตินะคะ ข้อ ห้า ก็เน้นเลยว่าต้องให้มันสมจริงที่สุด ถ้าเป็นนายจ้างจัดเองก็ควรจะเป็นสถานที่ทำงานจริงไปเลย หรือถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็นสถานที่จำลองที่มันมีลักษณะเหมือนจริงมากๆค่ะ ถ้านิติบุคคลจัดก็ต้องเป็นสถานที่ที่เขาได้รับอนุญาตอยู่แล้ว หัวใจสำคัญเลยก็คือ ทุกคนต้องได้ลงมือฝึกใช้อุปกรณ์จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ยืนดูเฉยๆ
อืม การฝึกในสภาพแวดล้อมจริง หรือเสมือนจริงนี่สำคัญมากนะครับ แล้วเอ่อก่อนจะไปฝึกภาคปฏิบัติเนี่ย มีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากจะต้องเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มนั้น
มีค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ อยู่ในข้อ ห้า เหมือนกัน คือคนที่จะเข้าฝึกภาคปฏิบัติได้เนี่ย ต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องมีใบรับรองแพทย์ค่ะ ที่ออกให้ไม่เกิน หก เดือนนะคะ มายืนยันว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรง สมบูรณ์ดี แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวที่อาจจะเป็นอันตรายได้เวลาไปทำงานในที่อับอากาศ อย่างเช่นพวกโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจหรือโรคอื่น ๆ ที่หมอเขาเห็นว่าเอออาจจะกำเริบได้ในสภาพแบบนั้นนะคะ อันนี้เหมือนเป็นด่านแรกเลยค่ะ
โห การตรวจสุขภาพก่อนนี่แบบว่า ค่อนข้างเข้มงวดเลยนะครับ แสดงว่าเขาตระหนักถึงความเสี่ยงต่อสุขภาพมากๆ แล้วเรื่องอุปกรณ์ล่ะครับ ที่ต้องใช้ตอนฝึกภาคปฏิบัติ ประกาศเขาบอกอะไรที่น่าสนใจไว้บ้างไหมครับ
บอกไว้ละเอียดเลยค่ะ ในข้อ หก เนี่ย ระบุรายการอุปกรณ์ที่ต้องมีเป็นอย่างน้อย ซึ่งการที่เขาระบุเจาะจงแบบนี้ มันก็บอกเราไกลๆนะคะว่า อันตรายหลักๆ ที่เขากังวลมีอะไรบ้าง เช่น ต้องมีเครื่องวัดออกซิเจน อันนี้ชัดเลยว่ากลัวอากาศไม่พอหายใจ ต้องมีเครื่องวัด แอล อี แอล หรือค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารที่มันอาจจะติดไฟหรือระเบิดได้ อันนี้ก็เน้นเรื่องไฟไหม้ระเบิด ต้องมีเครื่องวัดสารเคมีในบรรยากาศ อันนี้ก็สำหรับสารพิษต่างๆ ซึ่งนายจ้างก็ต้องไปเลือกเครื่องให้มันตรงกับสารเคมีที่ตัวเองมีในโรงงานนะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องดับเพลิง อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลหรือ พี พี อี เนี่ยค่ะ โดยเน้นเลยว่าอย่างน้อยๆ ต้องมีอุปกรณ์ช่วยหายใจชนิดมีถังอากาศในตัว หรือที่เราเรียกกันว่า เอส ซี บี เอ นะคะ
เอส ซี บี เอ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอส ซี บี เอ เลยก็คือเตรียมพร้อมสำหรับกรณีที่อากาศข้างในมันหายใจไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือช่วยชีวิตอื่น ๆ ที่เหมาะสมด้วยค่ะ
อืม การระบุ เอส ซี พี เอ กับ แอล อี แอล meter เนี่ยชัดเจนมากนะครับว่าปัญหาหลักๆ ที่กังวลมากๆ ก็คืออากาศไม่ดีกับเรื่องไฟไหม้ระเบิด ซึ่งก็เป็นสาเหตุโศกนาฏกรรมที่เราเห็นบ่อยๆ ในข่าวเกี่ยวกับที่อับอากาศ ทีนี้มาถึงส่วนที่เป็นเอ่อหัวใจสำคัญเลยคือหลักสูตรการอบรมครับ ประกาศนี้เขาแบ่งไว้กี่แบบครับ แล้วมันต่างกันยังไงบ้างครับ ในแง่เนื้อหาความเข้มข้น
แบ่งไว้ทั้งหมด หก หลักสูตรค่ะ ตามข้อ เจ็ด นะคะ ก็คือตามบทบาทหน้าที่เลย มีสำหรับ หนึ่ง ผู้อนุญาต สอง ผู้ควบคุมงาน สาม ผู้ช่วยเหลือ สี่ ผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็มี ห้า แบบรวม สี่ ตำแหน่งเลยในหลักสูตรเดียว แล้วก็ หก หลักสูตรทบทวนค่ะ ที่น่าสนใจมากๆก็คือความเข้มข้นกับระยะเวลาเนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลยค่ะ มันสะท้อนระดับความรับผิดชอบ แล้วก็ทักษะที่ต้องการของแต่ละตำแหน่งนะคะ ลองดูภาพรวมคร่าวๆนะคะ อย่างผู้อนุญาตข้อ แปด อันนี้ใช้เวลาน้อยสุดค่ะ เจ็ด ชั่วโมง อบรมวันเดียวจบ ทฤษฎี ห้า ปฏิบัติ สอง คือเน้นให้เข้าใจภาพรวมกฎหมาย การประเมินความเสี่ยงต่างๆ ระบบการอนุญาต บทบาทตัวเอง การปฏิบัติก็จะน้อยกว่ากลุ่มอื่นหน่อย เพราะเน้นการตัดสินใจ ควบคุมภาพรวมมากกว่า ส่วนผู้ควบคุมงานข้อ เก้า กับผู้ปฏิบัติงานข้อ สิบเอ็ด สอง กลุ่มนี้ใช้เวลาเท่ากันค่ะ คือ สิบสอง ชั่วโมง ทฤษฎี เก้า ปฏิบัติ สาม อบรม สอง วัน เนื้อหาก็จะลงลึกเรื่องเทคนิคมากขึ้น การตรวจวัดอากาศ การระบายอากาศ การใช้ พี พี อี ที่ถูกวิธี การวางแผนป้องกันอันตรายต่างๆ การรับมือเหตุฉุกเฉิน คือเน้นทักษะที่ต้องใช้หน้างานจริง ๆ ค่ะ ภาคปฏิบัติก็จะเข้มข้นขึ้นมา แต่ที่เยอะสุดเลยคือผู้ช่วยเหลือค่ะ
อืม
ข้อ สิบ อันเนี้ยใช้เวลาถึง สิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ ทฤษฎี สิบสอง ปฏิบัติ หก อบรม สาม วันเต็ม ๆ ค่ะ
โอ้โห สิบแปด ชั่วโมงสำหรับผู้ช่วยเหลือนี่นานมากนะครับ มันบอกอะไรเราครับเนี่ย
มันบอกว่าบทบาทนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะนอกจากจะต้องรู้เหมือนผู้คุมงานแล้วเนี่ย เขาต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะการช่วยเหลือ การช่วยชีวิตแบบเข้มข้นมาก ๆ ค่ะ รวมถึงต้องมีการฝึกปฐมพยาบาล แล้วก็ ซี พี อาร์ หรือการปั๊มหัวใจนะคะ ซึ่งเขาจัดเวลาให้เฉพาะเรื่องนี้ถึง สอง ชั่วโมงเต็ม ๆ เลยค่ะ ภาคปฏิบัติก็จะเน้นหนักไปที่สถานการณ์จำลองการช่วยเหลือที่มันซับซ้อน การใช้เครื่องมือช่วยชีวิตต่าง ๆ ค่ะ
หืม ฟังดูแล้วตอกย้ำเลยนะครับว่าบทบาทคนอยู่ข้างนอกนี่สำคัญแล้วก็ซับซ้อนจริง
ใช่ค่ะ คือเตรียมคนให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเป็นเรื่องความเป็นความตายได้เลย นอกจากนี้ก็จะมีหลักสูตรรวม สี่ ตำแหน่ง ข้อ สิบสอง อันนี้ก็จะนานหน่อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ วันเต็มสำหรับคนที่อาจจะต้องทำหลายหน้าที่ หรืออยากรู้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือหลักสูตรทบทวนข้อ สิบสาม อันนี้ สาม ชั่วโมงค่ะ เป็นทฤษฎีล้วนๆ เพื่อมาย้ำเตือนความรู้สำคัญสำคัญกันค่ะ
แล้วมีข้อกำหนดอะไรอีกไหมครับ อย่างเช่น คนที่จะมาเข้าอบรมหลักสูตรพวกนี้เนี่ย ต้องเคยผ่านการอบรมอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
มีค่ะ ข้อ สิบห้า นี่ระบุไว้ชัดเจนเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือคนที่จะเข้าอบรมทุกหลักสูตรที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ข้อ แปดถึงสิบสาม จะต้องเป็นคนที่ผ่านการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น ตามกฎหมายความปลอดภัยเกี่ยวกับอัคคีภัยมาก่อนแล้วเท่านั้นค่ะ
อ๋อ ต้องผ่านดับเพลิงขั้นต้นมาก่อนด้วย การที่ต้องผ่านอันนี้มาก่อนนี่มันเอ่อมันน่าจะสะท้อนว่า ความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้มันมักจะมาคู่กัน หรือว่ามันเชื่อมโยงกับงานในที่อับอากาศเสมอๆเลยหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้สูงค่ะ เพราะว่าในที่อับอากาศเนี่ย บางทีมันอาจจะมีไอระเหยของสารไวไฟ หรือไม่กิจกรรมที่มันอาจจะเกิดประกายไฟได้ การที่คนที่เกี่ยวข้องทุกคนมีความรู้พื้นฐานเรื่องการดับเพลิงอยู่แล้ว มันก็เหมือนเป็นทักษะเสริมที่จำเป็นมากๆค่ะ
ครับ กลับมาที่เรื่องการอบรมทบทวนหน่อยครับ ที่บอกว่าต้องมี อันนี้ต้องทำบ่อยแค่ไหนครับ แล้วมีเงื่อนไขอะไรที่แบบว่าต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ข้อ สิบสี่ เนี่ยกำหนดไว้เออค่อนข้างเข้มงวดเลยค่ะ คือนายจ้างเนี่ยต้องจัดให้ลูกจ้างที่เคยผ่านหลักสูตรหลักไปแล้วนะคะ ได้เข้าอบรมทบทวน ก็คือหลักสูตร สาม ชั่วโมงตามข้อ สิบสาม ทุกๆ ห้า ปีค่ะ นับจากวันสุดท้ายที่เขาอบรมครั้งก่อนไป แต่จุดที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ คือต้องจัดอบรมทบทวนให้เสร็จเรียบร้อย ภายใน สามสิบ วัน ก่อนที่จะครบกำหนด ห้า ปีนะคะ ไม่ใช่ว่ารอให้ครบ ห้า ปีเป๊ะๆ แล้วค่อยไปอบรม ถ้าทำไม่ทันตามกำหนดเวลานี้เป๊ะๆเนี่ย ถือว่าใบรับรองเดิมหรือการรับรองเดิมเนี่ย สิ้นสุดลงทันทีเลยนะคะ ลูกจ้างคนนั้นจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดเลย คือต้องไปอบรมหลักสูตรหลักตามบทบาทตัวเอง ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห เงื่อนไขเรื่องกรอบเวลา สามสิบ วันก่อนครบกำหนดนี้เข้มงวดจริง ๆ นะครับ คือไม่ใช่แค่เตือนความจำ แต่เหมือนบังคับให้ต้องวางแผนล่วงหน้าเลย เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากว่าความรู้เรื่องนี้มันต้องแบบว่าอัปเดตตลอดเวลาจริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนว่าทั้งความเสี่ยง ทั้งวิธีการทำงานที่ดีที่สุด หรือแม้แต่เทคโนโลยีต่างๆ เนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ภายใน ห้า ปี การทบทวนก็เลยไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นข้อบังคับเลยค่ะ เพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยเอาไว้
แล้วในฝั่งของคนสอนหรือวิทยากรล่ะครับ อันนี้ใครก็ได้หรือเปล่าครับที่จะมาสอนเรื่องที่มันดูซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงแบบนี้ได้
ไม่ได้เลยค่ะ ข้อ สิบหก นี่กำหนดคุณสมบัติวิทยากรไว้ค่อนข้างสูง แล้วก็เฉพาะเจาะจงพอสมควรเลยค่ะ คือต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง หนึ่ง. พื้นฐานการศึกษา อย่างน้อยๆ ก็ต้องปตรีด้านอาชีวนามัย หรือเทียบเท่า สอง. ประสบการณ์ตรง อันนี้สำคัญมาก คือต้องมีประสบการณ์ทำงานจริง ๆ เกี่ยวกับที่ประกาศมาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปีถึง สาม ปี อันนี้แล้วแต่พื้นฐานคุณสมบัติข้ออื่นประกอบกันค่ะ สาม. ประสบการณ์สอน ก็ต้องมีชั่วโมงบินในการเป็นวิทยากรในหัวข้อที่เกี่ยวข้องมาแล้วด้วย อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อปีค่ะ หรืออาจจะมีกรณีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในหัวข้อที่บรรยายโดยตรง บวกกับประสบการณ์สอนนะคะ แต่โดยรวมก็คือต้องเป็นคนที่รู้จริง ทั้งทฤษฎี ทั้งปฏิบัติ แล้วก็ต้องถ่ายทอดเป็นด้วย ไม่ใช่ว่าแค่มีตำแหน่งเป็นจอปวิชาชีพแล้วจะมาสอนเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ต้องมีประสบการณ์ตรงด้วยค่ะ
อืม เรียกว่าต้องเป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการจริง ๆ แล้วก็ต้องมีทักษะการสอนด้วย ไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วตัววิทยากรเองล่ะครับ เขาต้องมีการพัฒนาความรู้อยู่เรื่อยๆไหมครับ
ต้องค่ะ ข้อ สิบเจ็ด ก็กำหนดไว้เหมือนกันค่ะว่านายจ้างหรือหน่วยงานที่จัดอบรมเนี่ยต้องดูแลให้วิทยากรของตัวเองได้รับการฝึกอบรม หรือเพิ่มพูนความรู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างน้อย หก ชั่วโมงต่อปีด้วยค่ะ ก็เป็นระบบที่พยายามทำให้มั่นใจว่าทั้งคนเรียนแล้วก็คนสอนเนี่ยมีความรู้ที่มันสดใหม่อยู่เสมอนะคะ
ครับ พอมีระบบการอบรมที่ดูเข้มข้นขนาดนี้แล้วเนี่ย กลไกการกำกับดูแลของภาครัฐ หรือว่าสิ่งที่นายจ้างต้องทำเพื่อเอ่อแสดงว่าได้ทำตามกฎแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
มีกำหนดหน้าที่ไว้ชัดเจนเลยค่ะ ในหมวด สี่ ข้อ สิบแปด เนี่ยบอกว่านายจ้างต้องจัดทำทะเบียนรายชื่อผู้ผ่านการฝึกอบรมค่ะ พร้อมรายละเอียดเลยว่าอบรมวันไหน เวลาไหน ใครเป็นวิทยากร อันนี้ต้องเก็บไว้ที่สถานประกอบการเลยนะคะ ให้เรียบร้อยพร้อมให้พนักงานตรวจความปลอดภัยเข้ามาตรวจสอบได้ตลอดเวลา นอกจากนั้นข้อ สิบเก้า ก็กำหนดให้ต้องทำรายงานผลการฝึกอบรมด้วยค่ะ ตามแบบฟอร์มที่เขาให้ไว้ท้ายประกาศเลย แล้วก็ต้องส่งแจ้งให้ทางอธิบดีกรมสวัสดิการ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายทราบภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่อบรมเสร็จสิ้นค่ะ จะส่งเป็นเอกสารหรือว่าจะส่งผ่านระบบ e-service ของกรมก็ได้ค่ะ ก็เหมือนเป็นการปิดลูปกระบวนการนะคะทำให้ภาครัฐเขาตามดูผลได้
อ๋อ เป็นระบบที่มีการบันทึก มีการรายงานผลชัดเจนนะครับ แล้วเอ่อสำหรับคนที่เขาอาจจะเคยผ่านการอบรมตามประกาศเก่าๆ ก่อนปี หกสี่ มาแล้ว หรือพวกวิทยากรที่เคยได้รับการยอมรับมาก่อนหน้านี้ล่ะครับ ประกาศนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
มีบทเฉพาะกาลรองรับไว้ให้ค่ะ ข้อ ยี่สิบ เนี่ยเขากล่าวถึงคนที่เคยอบรมตามประกาศเก่าๆ คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเอ็ด นะคะ บอกว่าให้ถือว่าผ่านการอบรมตามประกาศนี้ค่ะ คือไม่ต้องไปอบรมใหม่ทันที แต่ก็ยังคงต้องเข้าสู่ระบบการอบรมทบทวนทุก ห้า ปีตามข้อ สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ แล้วถ้าใครที่ครบ ห้า ปีไปแล้วนะวันที่ประกาศนี้มีผลบังคับใช้ ก็ต้องรีบไปอบรมทบทวนภายใน เก้าสิบ วันค่ะ ส่วนข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็สำหรับวิทยากรค่ะ คล้ายๆกัน คือคนที่เคยผ่านหลักสูตรวิทยากรที่กรมเคยให้การยอมรับมาก่อนประกาศนี้ ก็ให้ถือว่ามีคุณสมบัติตามประกาศนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นการให้ความต่อเนื่องแล้วก็ยอมรับคุณวุฒิเดิมที่เคยมีมาค่ะ
ครับ จากที่เราได้เอ่อสำรวจประกาศฉบับนี้กันมาทั้งหมดนะครับ ก็จะพอเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่านี่มันไม่ใช่แค่กฎระเบียบธรรมดา แต่มันคือความพยายามที่จะสร้างระบบนิเวศด้านความปลอดภัยที่มันครบวงจรมากๆสำหรับการทำงานในที่อับอากาศเลย ตั้งแต่กำหนดเลยว่าใครต้องรู้ ต้องรู้อะไรบ้างผ่านหลักสูตรที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆ ต้องฝึกปฏิบัติยังไงให้ปลอดภัย ต้องทบทวนความรู้สม่ำเสมอแค่ไหน ใครมีสิทธิ์สอนได้บ้าง แล้วก็ต้องมีการบันทึกติดตามผลยังไง
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนความตระหนักอย่างสูงเลยนะคะ ถึงความเสี่ยงที่มันแฝงอยู่ในที่อับอากาศ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่พื้นที่ปกติที่คนเราจะเข้าไปทำงาน การที่ต้องมีกฎเกณฑ์ที่ละเอียด แล้วก็เข้มงวดขนาดนี้ ก็เลยเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยงพวกนั้นอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสีย ทั้งชีวิต ทั้งทรัพย์สิน ซึ่งก็น่าเศร้าใจนะคะว่าเราก็ยังคงเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเป็นระยะระยะอยู่
อืม น่าคิดต่อนะครับว่าการที่กฎระเบียบมันดูจะเข้มงวดขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ทั้งเรื่องคุณสมบัติคนอบรม อุปกรณ์ที่ต้องมีการบังคับทบทวนความรู้ มันอาจจะกำลังสะท้อนว่ามุมมองของสังคมหรือภาครัฐต่อความเสี่ยงในงานลักษณะนี้เนี่ยกำลังยกระดับความสำคัญขึ้นไปอีกขั้นหรือเปล่า
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นเอ่อหุ่นยนต์สำรวจ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดอากาศทางไกล หรือแม้แต่การฝึกอบรมด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง หรือ วี อาร์ เนี่ย จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน หรือรูปแบบการเตรียมความพร้อม ให้การทำงานในที่อับอากาศมันปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีก จนอาจจะลดความจำเป็นที่คนจะต้องเข้าไปเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง ในบางสถานการณ์ได้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ฝากไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อดูสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ